ไม่เมื่อกี้เล่าค้างไว้นิดนึงพี่เผยพี่
อ่า
ค่ะ
เอก
ว่า
คืออาจารย์ธนพรอ่ะบอกว่าบุรีรัมย์อ่ะฐานเสียงภูมิใจไทยใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า MotoGP เนี่ยเดินหน้าต่อไปโอ้โหมันเห็นเม็ดเงินเศรษฐกิจอย่างเงี้ย ฐานคะแนนเสียงอ่ะคะแนนนิยมมันก็ไปอยู่ที่ภูมิใจไทยไง
เดี๋ยวนะแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าภาพคือตั้งแต่ก่อนมี
อืม
MotoGP มันก็ฐานเสียงเขาอยู่แล้วปะ
ค่ะ
อืม
เขาเลยต้องตัดไงพี่เผย
แต่นี่มันเป็นแบบทำให้เขามีผลงานไง
เออ
นี่คือ
อืม
ในทางการเมืองเขาก็อ่านเกมอย่างนี้
สกัด เตะตัดขาเลย
โอ้ถ้าโอ้ถ้า
ไง
ถ้าด้วยเหตุผลนี้นะ
โอ้โหถ้าคิดอย่างนี้นี่เหนื่อยเอาพูดตรงๆเหนื่อยเหนื่อย
โหแต่รัฐบาลจะยอมแลกเลยเหรอคือในเมื่อนโยบายคือพยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมแล้ว
อืมอืม
อืม
เม็ดเงินที่มันได้กลับมามัน5,000 ล้านเป็น10 เท่าจากเงินลงทุนเลยนะ
คือ อันนี้ผมพูดตรงๆนะผมอะไม่ได้เชื่อที่คุณเนวินพูด 5,000 ล้านหรอกผมว่ามันก็มีความตัวเลขเคลมอะไร
อืม
อืมอืม
ต่างๆแต่ผมก็มองว่ามันก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
อืม
โดยทั้งที่ภาครัฐเนี่ยลงเม็ดเงินแค่ปีละ300
ค่ะ
กว่าๆแล้วก็ลงแรงในการเป็นเจ้าภาพในการหาสปอนเซอร์
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อืม
ผมว่ามัน
และ
แล้วด้วยอ้างว่าเอ้ยงบมันมีก้อนเดียวแล้วมันจะต้องผมว่ามัน
อืมไม่ได้เนอะ
มันเหตุผลมันงงๆนะ
เอาแล้วจังหวัดอื่นนะ
ค่ะ
จังหวัดอื่นที่ไม่ใช่ของภูมิใจไทยแล้วเขาก็จัดการแข่งขันกีฬาแบบแมตช์ใหญ่ๆเหมือนกันคนมาเยอะๆอะ
อืม
จะวิ่งมาราธอนหรือจะเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่
อืม
แล้วอย่างนี้ยังไงอะต้องเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องด้วยไหมเพราะจัดประสบความสำเร็จเหมือนกันนะ
เข้าใจ
อืมอืม
จังหวัดอื่นนะ
บังเอิญไอ้ที่นี่
อ่ะ
คนที่เป็นประธานคือคนชื่อเนวินชิดชอบไงฮะ
แล้ว
ถูกไหม
<laughs>
เผอิญมีเรื่องขัดแย้งกันอยู่
เพราะอย่างสมมติ งานวิ่งสมมติภูเก็ตเนี่ยมันก็เจ้าภาพที่จะเป็นโรงแรมอะไรเงี้ย
เออเออเออ ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นชื่อทางการเมือง
ก็ไม่เป็นไร
แล้วทำไมต้องมาจังหวะที่กำลังจะซักฟอกนายกคนเดียวด้วยอ่ะ
อืม
อืม
นะจังหวะมันดู
จังหวะมัน
นะ
ทำไมอาจจะบีบ
ผม
หรือเปล่าว่าเนี่ย ถ้าอยากหรือยังไงถ้าจะเอา MotoGP ต่อช่วยนายกนะ
เนี่ย คือผมมาเชื่อว่าที่คุณเนวินออกมาพูดแบบนี้ก็คงได้ยินหรือสัญญาณอะไรมาว่าเฮ้ยมันมีแนวโน้มจะไม่ต่อหรือเปล่า
ก็เลยรีบ
อืม
เลยต้องรีบบอก
เลย
ใช่แกได้ยินมาแก
อืม
ใช่แกคงได้ยินมา
ได้ยินสัญญาณมา
อืม
ก็พูดง่ายๆคือฟ้องประชาชน
ให้แบบกระแสสังคม
ค่ะ
และเห็นไหมพอนายกบอกว่าถ้ามันดีไปประชาชนเรายังไงเราก็ต่ออยู่แล้วคุณเนวินโพสต์
อืม อืม
Facebook เลยขอบคุณนายก
อืม
ที่ไม่ได้ปฏิเสธ
อืม
คือนายกยังไม่ได้บอกว่าจะเซ็นเลยนะแต่คุณเนวิน
แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธไง
มัดมือชก
เออก็แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธไง
คุณเนวินมัดมือชกเลย
เหมือนแบบแบ่งรับแบ่งสู้อ่ะพี่เอกเรามีคำถามนะเรามีคำถามท่านผู้ชมนะเดี๋ยวร่วมโหวตนะคะ
อ๋อใช่ เสียใจไหมถ้ายกเลิก MotoGP
อ๋อเสียใจไหมเสียดายไหม
เสียดายไหม
เสียดาย
เสียดาย
เสียดายไหม
เสียดายใช้คำว่าเสียดาย
ไหม
พูดผิด
ดีกว่า
เสียดายไหม
เสียดายไหม
อ่า
อืม
ก็คืออย่างมุมมองผมเนี่ย ผมก็มองว่า ยกเลิกก็ต้องมีคำตอบที่ดีอ่ะคือไม่ได้อยากจะแบบอุ้ยเข้าข้างว่าต้องมีนะแต่ก็แค่พยายามนึกว่าถ้ามันไม่มีอ่ะคุณจะให้เหตุผลอะไรที่จะไม่มี
อืม
นึกออกใช่ไหมฮะเงินก็ใช้ไม่เยอะ
แต่มันดีอยู่แล้วนะเอาจริงๆเอาถ้าตัดใช่ปะถ้าเกิดดูแค่
โอ้คนยังอยาก
เราไม่ได้มองเรื่องการเมือง
ว่าการจัดอะ ไม่
ไปดูเหมือน
เลยนะสี
มองเรื่อง
กันใช่
ไหนสี
การเมืองเลย
ใช่
ไหนนะ
คนมาโอ้เด็กลูกเด็กเล็กแดงมา enjoy มีความสุขกับครอบครัวอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วมันเกี่ยวกับกีฬาด้วยนะ
มัน
ใช
มันก็เป็นเรื่องดีทั้งนั้นอ่ะ
่
เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กอะผมมองแบบนั้นนะอาจจะมองในแง่ดี
อนาคตอาจจะมีเยาวชนไปเป็นแชมป์ใช่ไหม
ใช่
ใช่หรือว่าชอบเล่นกีฬาก็ไปในทางที่ดีได้อะ
MotoGP ก็ได้
และยิ่งมีนักแข่งไทยด้วยอ่ะ MotoGP
ค่ะ
มันก็กระตุ้นฮะให้คนไทยคึกคัก
มันก็เป็นฮีโร่
อืมอืม
มากยิ่งขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยถ้าเราไม่เอาปั๊บนะประเทศอื่นยิ้มเลยบอกได้แค่นี้เลย
ใช่ ใช่